ในโลกของเทพเจ้ากรีก มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสัตว์มากมาย หนึ่งในนั้นคือโลมาที่ถูกถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ในยุคกรีกโบราณโลมาไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ทะเล แต่เป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าและการปกป้อง ตำนานของโลมาศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นจากการเชื่อมโยงกับเทพเจ้าโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลในตำนานกรีก เขาได้พาโลมาออกเดินทางในทะเลลึก เพื่อช่วยเหลือและปกป้องผู้คนจากภัยอันตราย ในบางตำนานเล่ากันว่าโลมาช่วยโพไซดอนในการค้นหาเทพธิดาแห่งทะเล หรือแม้แต่การช่วยเหลือเทพเจ้าซีอุสจากอันตรายต่างๆ จนทำให้โลมากลายเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและการคุ้มครอง นอกจากบทบาทในเทพปกรณัมแล้ว โลมายังถูกเคารพในฐานะสัตว์ที่มีสติปัญญาและจิตใจดี มันมักจะปรากฏในเรื่องราวของการช่วยเหลือมนุษย์ ช่วยนำทางนักเดินทางที่หลงทางในทะเล และเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความช่วยเหลือ การมีโลมาอยู่ใกล้ๆจึงถือเป็นลางดีในสมัยนั้น ไม่เพียงแต่เพราะความสามารถในการช่วยชีวิต แต่ยังเป็นตัวแทนของเทพเจ้าที่คอยปกป้องจากอันตราย ในวัฒนธรรมกรีกโลมาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่ปลอดภัย และมักจะปรากฏในงานศิลปะและจิตรกรรมของกรีกโบราณ ความเชื่อในโลมาศักดิ์สิทธิ์ยังไม่จบเพียงแค่นั้น มันยังถูกนำไปสู่การบูชาในพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งทะเล บางครั้งโลมายังถูกวาดในรูปของเทพเจ้า ที่มีความสัมพันธ์กับน้ำและชีวิตใต้ท้องทะเล แม้ว่าโลมาจะเป็นเพียงสัตว์ในธรรมชาติ แต่มันกลับมีบทบาทลึกซึ้งในศาสนาและความเชื่อ ในยุคกรีกโบราณ โลมาศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ได้เป็นแค่เพียงสัตว์ที่ว่ายน้ำในทะเล แต่มันคือสัญลักษณ์ของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ที่คอยปกป้องและดูแลเหล่ามนุษย์จากภัยพิบัติ จนกระทั่งเรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานไปทั่วโลก